แนะนำตัวคนทั้งบ้านนะครับ
สวัสดีครับผมปลายฟ้าสอยใหญ่ครับ
วันนี้เจอกับฉัตรเพชรนะ
ครับ
เคยปะทะกันกี่ครั้งแล้ว
สองครั้งครับ
เป็นไง
ก็ผลัดแพ้ชนะมาครับ
เจ้าคนนะวันนี้ร้อยสิบ
ครับ ครับ
ที่เคยชกกันมาร้อยเท่าไหร่
ร้อยเก้าต่อเขาปอนด์หนึ่งครับ
วันนี้ไม่มีใครต่อใครนะ
ครับ
เอาละวันนี้ซ้อมอยู่ไหนอะ
จอมที่บ้านครับ
ที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ได้ครับ
เราประเภทฝีมือ
ครับ
คู่ต่อสู้ที่ฉัตรเพชรเขาสไตล์ไหนอะ
ก็ต่อยหมัดเตะขาครับ
แต่มาเตะขารูปร่างเมื่อเช้าใครยาวกว่า
ก็ซูซีครับ
เห็นถ่ายรูปเมื่อเช้านะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบสามห้าสิบสี่ครับ สิบเจ็ดย่างสิบแปดแล้ว
ชกมวยมาทั้งหมดถึงร้อยไหม
ไม่ถึงครับ
ประมาณมาเจ็ดแปดสิบ
ครับเจ็ด
ประมาณนั้นนะเป็นไงผลงานสามไฟต์หลังนี่ชนะบ้างยัง
ครับ ชนะผู้สิงห์มาครับแล้วก็มาแพ้ซูเปอร์บอยแล้วก็แพ้ชาติเพชรครับ
แพ้สองชนะหนึ่ง
ครับ
ร้อยสิบนี่เป็นไงใหญ่ไหม
ก็ไม่ใหญ่ครับ
คุมได้กี่โลร้อยสิบเนี่ย
สามสี่โลครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นักมวยก็ประมาณนี้นะ
ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ครับ
อ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้ร้อยเอ็ด
ก็ฝากเชียร์นะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ
ครับ
ไปบ้านก่อน
สวัสดีครับผมฉัตรเพชรเกียรติธงยศครับ
เจอกับปลายฟ้านี่ไปรอบเท่าไหร่ภาคที่สาม
ครั้งที่สามครับ
ก็เจ้าเจ้ามานะ
ครับผม
วันนี้ร้อยสิบนะ
ครับ
ที่เราชกเขาล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบร้อยเก้า
วันนั้นต่อวันนี้ไม่มีใครต่อใครนะ
ครับผม
เราประเภทยังไง
ก็ตามสไตล์มือ
คล้ายๆลาวตาคล้ายๆอยู่ที่เดียวกันไหมเนี่ย
ครับ
วันนี้มายกสี่คนเลยนะในค่ายนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุ
ก็ห้าสิบห้า ยี่สิบครับ
ชกมาทั้งหมดกี่ครั้งนะตอนนี้มวย
ก็สี่สิบกว่าไฟแล้ว
สี่สิบห้าสิบนี่น่าจะมีนะเป็นไงผลงานสามไฟต์หลังดีไหมชนะกี่ครั้ง
ครับ ชนะ ห้าไฟครับ
ห้าไฟต์ติดนะร้อยสิบนี้เออเวทมันใหญ่ไหมหรือมันเล็กหรือมันพอดี
ก็ ปกติ
พอดีนะ
ครับผม
แต่ถ้าชอบจริงๆชอบเวทไหน
ก็ ร้อยสิบเนี่ยร้อยสิบร้อยเก้า
ร้อยสิบร้อยเก้านี่ได้นะ
ครับ
ต้องคุมไม่ร้อยสิบเนี่ย กี่โลได้
ก็ สองสามโลได้
สองสามโลสามโลนี่มีแน่นอน นะอ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
โคราชอะ
โคราชอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยโคราช
ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ด้วยนะครับ
เต็มที่
ครับผม
โอเค